ทุกคนจะพามาเบิ่งต้นทุเรียนในสวนนะจ้า ความหวังของสวนนี่เลยเด้อต้นทุเรียนนี่ว่ามีจักต้นมาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งต้นแรก ต้นนี้คือทุเรียนพันธุ์ก้านยาวค่ะ ความสูงของเพิ่นเข้าปีที่สี่แล้วค่ะเที่ยวมาปลูก ตอนเอามาปลูกกะต้นซ้ำเพียงหัวเข่านี่แหละค่ะ ต้นน้อยๆเบิ่งทรงของเพิ่นเด้อค่ะ ปลูก ตอนเอามาปลูกเรามาปลูกกับต้นกล้วยว่าเอากล้วยเป็นไปเลี้ยงเป็นโฮมเพิ่นเนาะค่ะ มาเบิ่งเพิ่นแตก ก่อออกรถ ออกทางเดียวค่ะ เอ็นไปทางเดียว ทางนี้บ่มีกิ่งก้านเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นเอ็นไปเอาแสงทางเดียวเนาะก็เลยตัดต้นกล้วยออก เพิ่นกำลังแตกออกมาค่ะทางนี้ ความสูงของเพิ่น ต้นนี้นะคะ ต้นที่หนึ่ง เป็นทุเรียนพันธุ์ก้านยาวค่ะ ก้านยาว มาเบิ่งต้นที่สองค่ะ พันหมอนทอง ต้นนี้ก็ย่างเข้าปีที่สี่คือกันค่ะ ความสูงของเพิ่นเนาะ เอามาปลูกกับต้นเพียงหัวเข่าเอามาพร้อมกันกับต้นทุเรียนก้านยาวค่ะ สวนอื่นๆของเพิ่นในสี่ปีอาจสิได้กินแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าดินเพิ่นอาจสิดี แต่สวนของครูอุไรนี่โอ้ยดินบ่งามค่ะกว่าสิปรับปรุงได้ เป็นดินก้นบ่อ ดินเหนียวๆค่ะยามฝนนี่ฝนตกมาโทษเด้อค่ะ ติดรองเท้าเฮาเนาะ ยามแล้งพันดินแตกเหือบแตกระแหงค่ะ ได้บำรุงครูอุไรนี่ต้องไปหาใบไม้หาแกบหาหยังมาทับถมกันให้มันเป็นอินทรียวัตถุโอ้ยจะแม่น ว่าสิได้ส่ำนี้ค่ะ ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วค่ะนี่ เพิ่นบ่ตายบ่หยังเนาะ เป็นรุ่นแรกค่ะที่มาปลูก ดินเฮาบ่งามถ้าแม่นดินผู้เพิ่นงามหันปลูกลงไปกระทั่งยอดทั้งใบเนาะค่ะ แทงอลาดอลาดขึ้นของเฮาได้ส่ำนี้ก็โอ้ย ดีใจหลาย เป็นรุ่นแรกที่มาปลูกในสวนค่ะ หมอนทองกับก้านยาว เพิ่นรอดมาให้นี่ก็ดีใจหลายเพิ่นบ่ตายเฮาก็คอยบำรุงไปเนาะค่ะ เฮ็ดจั่งใดดินเฮาได้ส่ำนี้สวนเฮาได้ส่ำนี้ ของผู้ใดเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นบ่ต้องดูแลหลายก็โอ้ยดีใจนำเพิ่นค่ะ ต้นที่สองค่ะ หมอนทอง แถมเพิ่นยังเป็นโรคอีกเด้อค่ะนี่ ตอนปลายฝนต้นหนาว ช่วงที่มีฝนมีหยังตกลงมาเนาะ ปรากฏว่า เพิ่นหลบป่วยค่ะ เพิ่นเป็นโรค รักษาเพิ่นทุกรูปแบบ ผู้ใดว่าอันใดดีก็ไม่เฮ็ดหมด อันนี้หมอนทองค่ะ หมอนทอง โรคที่มันเป็นเนาะค่ะเนาะ อาการแรกๆนี่สิเป็นคือ เป็นจุดน้อยๆ อยู่หม่องตรงง่าเพิ่นเนาะค่ะ อยู่หม่องกิ่งเพิ่นแล้วก็มี อ่า เป็นสีดำๆอยู่รอบๆข้าง ของกิ่งบริเวณลำต้นนี่ก็ สิมีความฉ่ำน้ำเนาะค่ะ เป็นคือน้ำเปียกๆยามมื้อเช้ายามมื้อแลง ช่วงอากาศเย็นๆ ก็ว่าโอ้ยเพิ่นเป็นหยังก็ไปหาเบิ่งในอินเทอร์เน็ต ค้นคว้าเบิ่ง เพิ่นบอกว่าเกิดเป็นโรค เชื้อราบ่ เป็นโรครากเน่าโคนเน่าบ่ หรือจั่งใด ก็หาวิธีการมาเฮ็ดค่ะ มารักษาเพิ่น เขาเจ้าว่าเอาหน่อกล้วยเด้อ มันเป็นด่าง เพราะว่าโรคตัวนี้เกิดจากความเป็นกรด ก็เอามาถูมาทา ก็บ่เซาค่ะ เอาปูนแดงเคี่ยวหมากปูนขาว มาแช่น้ำ เอามาหดมาทาก็บ่เซาค่ะ จนนี่ล่ะค่ะ เพิ่นฟื้นตัวขึ้นมา ช่วงหนึ่งใบเพิ่นเหลืองหมดค่ะนึกว่ามันเพิ่นสิตาย เพิ่นปรับตัวฟื้นตัวขึ้นมาแล้วค่ะ ตัวสีดำๆที่มาทาเพิ่นนี่เป็น สารชีวภาพเด้อค่ะบ่แม่นเคมี หาทางอินเทอร์เน็ตล่ะค่ะสั่งเพิ่นเอามาทาก็รู้สึกว่าเพิ่นดีขึ้น ต้นที่สามของสวนค่ะ พันหมอนทอง ปลูกปีที่แล้วค่ะเดือนมิถุนายนนี่แหละครบปีพอดีค่ะ ซื้อต้นพันธุ์จากหมู่หมู่เพิ่นเอามาปลูกหลายค่ะ และแอมแปะน้ำเพิ่น เห็นบ่คะนี่กำลังแทงยอด ต้นนะหมู่บอกว่าต้นละยี่สิบบาท เอาค่าส่งน้ำยี่สิบบาท ตกต้นละสี่สิบบาทค่ะ บ่ได้ซื้อต้นใหญ่เนาะมันแพง เอามาปลูกถ้าว่ามันเป็นหยังมาถ้ามันตายเราก็เสียดายเนาะเสียเงินเนาะค่ะ ต้นที่สามของสวนนี้ พันหมอนทอง ได้หนึ่งปีเต็ม ในเดือนนี้ค่ะที่กำลังถ่ายทำนี่ก็คือเดือนมิถุนายน ตอนนั้นนี่สถานการณ์โควิดโรงเรียนบ่ได้เปิดเนาะก็หานั่นหานี่มาปลูกค่ะ ได้เท่านี้แหละค่ะสูงซ้ำนี่แหละ บางสวนบางคนที่เพิ่นปลูกอาจสิต้นใหญ่สูงอาจลาด แต่สวนเฮาได้ซ้ำนี่ค่ะ ต้นที่สามของสวนเนาะค่ะเนาะ ต้นนี้ต้นที่สี่ค่ะ พันหมอนทองเหมือนกัน ครูไรเสเบิงเนาะค่ะเนาะว่า เวลาเฮามาปลูกนี่บ่แม่นว่าเพิ่นสิงามไปหมด ต้นนี้มาปลูกพ่อหมู่ค่ะ ปีที่แล้ว แต่ได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะ เพิ่นบ่ได้งามได้หยังคือหมู่ แต่ว่าก็บ่ตายก็พยายามปรับปรุงเพิ่นไปเนาะค่ะ เฮาบำรุงนั่นบำรุงนี่เพิ่นก็คือสิแตกยอดทางใบให้ ต้นนี้ต้นที่สี่ของสวนเนาะค่ะเนาะ พันหมอนทอง ไม่ตายแต่จะเลี้ยงไม่โตหรือเปล่า เราก็จะรอดู เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะ ต้นนี้คือต้นที่สี่หมอนทองต้นที่ห้าค่ะ การแตกตัวของแต่ละต้นก็บ่คือกันเนาะค่ะ แล้วแต่ทรงต้นเพิ่น เพราะว่าเฮาเอามาเฮาก็เลือกบ่ได้หลายนะ เฮาก็อยากได้กิ่งกระโดง แต่ก็บ่ได้หมด เพราะว่ามันก็หายากเนาะค่ะ ก็ได้กิ่งขางแน่ กิ่งกระโดงแน่ ต้นที่หกของสวนพันหมอนทองคือกันค่ะ พันหมอนทอง แต่ว่าตัวข้างล่างนี่น่าจะเป็นพันธุ์พื้นบ้านค่ะ พี่น้องมาเบิง เป็นอย่างคือว่าจังสั้นเนาะ ตัวข้างล่างเห็นบ่คะ เห็นใบเพิ่นบ่ โอ้มีอะไรนี่หอยทาก เพิ่นสิมีสองต้นอยู่ใกล้ๆกันค่ะ พี่น้อง เอามาปลูกตอนแรกหัน เพิ่นทรงคือสิบ่ใหญ่นี่ค่ะ บ่ไปบ่มา ก็เลยตัดออก ไม่ใหญ่แต่ก็เลี้ยงไม่โตก็เลยตัดเพิ่นออกค่ะ ตัดกิ่งเพิ่นออกก็คิดว่าเพิ่นสิตายแล้วเอาต้นไม้มาปลูก เอาหมอนทองมาปลูกค่ะ ปรากฏว่ารดน้ำดูแลไปเรื่อยๆ ต้นนี้เพิ่นละแตกออกมาค่ะนี่ แต่ก็น่าจะเป็นพันธุ์พื้นเมือง เกิดแล้วว่าบ่เป็นหยังให้เพิ่นอยู่น้ำกันพันธุ์หยังกะ ว่าแต่เพิ่นใหญ่เนาะค่ะเนาะ บ่ได้เลือก เพราะว่าเฮาปลูกยากเหลือเกิน เฮาอยู่ภาคอีสานอยู่นครพนม ถ้าว่าเพิ่นเกิดเพิ่นใหญ่ให้กะดีใจหลายแล้วค่ะ พันธุ์หยังกะยาว่าแต่เป็นทุเรียนเนาะ ต้นที่หกของสวนค่ะ มาเบิ่งต้นที่เจ็ดค่ะ ทุกคนสิรอดให้ครูอุไรอยู่บ่คะ ต้นนี้เป็นพันธุ์มูซังคิงค่ะ พันธุ์มูซังคิง ตอนนอนห้อนวังหันว่ามันเพิ่นสิตายค่ะ การปลูกเราก็ยกโคกขึ้นมา ให้มันสูงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ใบยอดเพิ่นโอ้ยหล่นยอดแห้งลงค่ะ เพิ่นมาถือฝนเอาปุ๋ยเอาหยังใส่เพิ่นเพิ่นก็แตกยอดขึ้นมาอยู่ค่ะนี่ พันธุ์มูซังคิง เป็นต้นที่ซื้อมาแพงที่สุดในสวนเลยล่ะค่ะนี่ ซื้อมาปีที่แล้ว ต้นละสองร้อยแปดสิบค่ะต้นนี้นะ กัดใจซื้อ ย้อนความว่าอยากได้เนาะค่ะเนาะ มูซังคิงค่ะ ต้นที่เจ็ดของสวนค่ะ ต้นที่แปดของสวนพันหมอนทองของปีที่แล้วค่ะ ที่ว่าซื้อมาต้นละสี่สิบบาทพอมูหั่นแหละ แต่ต้นนี้เป็นแบบ กิ่งข้างค่ะ มันเพิ่นแพร่ออก ก็บ่ได้ปลูกตามสูตรตามหยังที่เพิ่นเว้านำในเน็ตเนาะค่ะเนาะ ครูไรออกมาก็มาปลูกเลย เพิ่นแพร่กิ่งแพร่ก้านออกแบบนี้ค่ะ พันหมอนทองค่ะนี่ ต้นที่แปด กิ่งข้างเพิ่นสิออกแบบนี้พี่น้อง เอา ให้เพิ่นปรับตัวไปตามธรรมชาตินั่นแหละ เพิ่นมาอยู่นครพนมเพิ่นใหญ่ให้ซ้ำนี่ก็ ดีใจแล้วค่ะ เพิ่นกำลังแตกยอดค่ะนี่ ยอดเพิ่นกำลังทาง การปลูกก็ให้ระวังเด้อพี่น้อง ถ้ายอดเพิ่นออกแบบใบกำลังพอดีมันๆนี่ ใบเพสลาดเนาะเพิ่นเอิ้นนั่น แมลงต่างๆนี่จะมาเลยค่ะ มากัดมากินจะแม่นแซ่บแต่ตอนยอดพี่เนาะ แมลงก็ได้ยอดต้นไม้อื่นๆก็หลายหลายก็บ่ไปกินเด้ค่ะ แต่ยอดทุเรียนเพิ่นมักคัก บางเทื่อมาจับนี่เป็นปุ่มอยู่ ถึงแมงเต่าท้องแมงกินูนแมงงอบสร้างแมงแมงปากแหลมๆนะคะ ให้ระมัดระวังกันเราต้องดูแลเพิ่นหลายๆค่ะ ต้นทุเรียนต้นที่เก้าของสวนค่ะ พันมูซังคิงต้นที่สองค่ะนี่ พันมูซังคิง ในสวนนี่สิมีอยู่ ต้นก้านยาว หมอนทอง มูซังคิง แล้วก็พวงมณีเนาะค่ะ มูซังคิงต้นนี้ซื้อมาสองร้อยสามสิบบาทค่ะ ก็ถือว่าแพงเด้ เพราะว่าครูอุไรซื้อมานี่ต้นละบ่เกินหกสิบบาทเท่านั้น สองต้นใหญ่ที่ปลูกไว้ที่ว่าต้นใหญ่ที่สุด ต้นที่หนึ่งที่สองนะคะซื้อมาต้นละหกสิบบาท หรือจังใดก็จำบ่ได้แต่ว่าก็คือบ่ได้แพงปานใดหั้นนะ แต่ว่าสองต้นหมูสังคิงนี่โอ้ถือว่าแพงสุดแล้วค่ะ ต้นนี้นี่งามค่ะต้นนี้หันปลูกปีที่แล้วเหมือนกัน ให้เบิ่งยอดเพิ่นเด้อค่ะ นี่เพิ่นรอดมาจากแมงกินเพิ่นได้นี่ เห็นบ่คะแวงแวงนี่ มักคักแมงก็ได้กับต้นทุเรียน มูซังคิงค่ะ ครูอุไรกับรุ่น ให้เพิ่นใหญ่เด้อให้ได้อยู่ได้กินได้กินหมากกินผลคือสวนผู้อื่นเพิ่นเฮาก็บ่ได้ใส่หยังหลายเนาะค่ะปลูกไปตามธรรมชาติเฮานี่แหละ เบิ่งสภาพแวดล้อมข้างๆก็ฝนตกมาก็กำลังรกเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นกระเจียวกับข้างๆค่ะปลูกแซมกันไป ต้นที่สิบของสวนค่ะ พันหมอนทองเช่นเดิมหญ้าข้างๆก็กำลังรกค่ะรกแต่ว่าสิบ่ได้ตัดออกเพราะว่าเสเพิ่นคุ้มเป็นพี่เลี้ยงของต้นผักหวานป่าก่อนเนาะค่ะเนาะแต่เพิ่นหญ้าใบยาวๆก่อนเราตัดลงก็สิได้เป็นปุ๋ยเป็นอินทรียวัตถุ หมอนทองเช่นเดิมค่ะ หมอนทอง ดูแลยากค่ะ ต้นนี้มาแรกๆนี่นึกว่าเพิ่นสิบ่รอดเด้ค่ะพอเพิ่นแตกยอดขึ้นมาปุ๊บแมงกินูนมากินตอนแรกก็บ่ได้ฮู้จักเนาะครูอุไรก็ได้แม่นหยังกินแล้วก็ขี้ใส่พร้อมค่ะยามกลางคืนมาก็เลยมามาไต่เนาะภาษาลาวเฮาถ้าเป็นภาษาญ้อภาษาทางนครพนมเพิ่นเรียกว่าไปก้านก็คอยดูแลเพิ่นเนาะค่ะเนาะหนึ่งปีผ่านไปไวเหมือนโกหกได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะนี่ เพิ่นบ่ตาย ก็คอยดูแลเพิ่นไปอาจสิบ่งามคือสวนอื่นเนาะค่ะเนาะ ต้นที่สิบเอ็ดจ้านี่ พันหมอนทอง พี่น้องเบิ่งซอยครูอุไรแน่ เป็นตาได้รุ่นอยู่บ่คะเป็นตาใหญ่อยู่บ่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ตายค่ะ ยอดเพิ่นกำลังโป่งออก นี่ยอดเพิ่นค่ะ น้ำกิ่งน้ำหยางเพิ่น รุ่นรุ่นเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นรอดเพิ่นยัง พันหมอนทองอันนี้ก็ได้ ซื้อมาพร้อมหมู่ล่ะค่ะ ทุกคนเบิ่งเด้อว่าแต่ละต้นนี่ก็บ่คือกันเนาะการเจริญเติบโต มาจากหม่องเดียวกันต้นแม่เดียวกัน เอามาปักมาชำมาเป็นต้นทุเรียน อันนี้ก็เป็นธรรมะธรรมชาติให้ได้ศึกษาเนาะค่ะเนาะ เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นหมู่เฮาอย่าไปยึดติดหยัง ยึดติดหลายก็เป็นทุกข์ อยากให้มันงามคือกันหมดก็บ่ได้ค่ะนี่คือความแตกต่างธรรมชาติสร้างมา ทั้งทั้งที่ให้ปุ๋ยให้น้ำเหมือนกัน พันธุ์เดียวกัน แต่การเจริญเติบโตก็ ต่างกัน เห็นบ่คะ ธรรมะก็สอนเรา เวลาเฮาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮาก็ได้ศึกษาธรรมะไปนำค่ะ ต้นที่สิบสองของสวนค่ะหมอนทองเหมือนเดิม ต้นนี้เพิ่นสิบ่ได้อยู่ได้รับแดดหลายคือหมู่เด้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นปลูกตรงร่มใต้ร่มสะเดาร่มพักกระเดาค่ะ กำลังแตกยอดคือกันค่ะ มันบ่มีบริเวณบ่มีที่ปลูกเนาะค่ะผู้ไรก็เลยว่าเออเพิ่นอยู่น้ำป่านี่ เพิ่นก็ยังอยู่น้ำห่มน้ำเงาเพิ่นก็ยังเจริญเติบโตได้ ลองเบิ่งค่ะก็เบิ่งไปพร้อมกันเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นสิรอดให้ครูอุไรบ่ เฮ็ดจั่งใดดินเฮาบ่หลาย เพิ่นอยากได้หลายนี่แหละ ได้สั่งหมู่มาปลูกแล้วก็เฮ็ดจั่งใดก็หาหม้องให้เพิ่นลงตัวค่ะ เนาะ เบิ่งไปนำกันค่ะ ว่าเพิ่นสิใหญ่ให้บ่เพิ่นสิได้แดดยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงค่ะเนี่ยแต่ว่าแดดกลางวันนี่ ตรงๆนี่จะไม่ได้ ต้นที่สิบสามค่ะหมอนทอง ต้นนี้เป็นแบบกิ่งข้างเนาะค่ะเนาะ กิ่งข้าง หนึ่งปีเหมือนเพื่อนเพื่อน การแตกใบของเพิ่นเนาะค่ะกิ่งข้างสิเป็นแบบนี้เพิ่นบ่คือกิ่งกระโดงเด้ค่ะ ได้ซ้ำนี้บ่ตายกะ ถือว่าพอได้รุ่นไปในปีต่อๆไปเนาะค่ะเนาะเฮาดูแลเพิ่นไป ต้นนี้เพิ่นไคแน่อยู่ค่ะ เพราะว่าแมงบ่มากินใบเพิ่นกินยอดเพิ่นตอนเพิ่นแตกยอดเนาะค่ะ ใบเพิ่นก็เลยสมบูรณ์ ต้นอื่นๆหา ถือแมงกัดแน่ใบเพิ่นก็กุดก็หยังไปเนาะ ต้นที่สิบสี่ค่ะ เอามาปลูกใหม่ค่ะนี่ บางต้นเดือนนี่แหละค่ะ พันหมอนทอง เพิ่นกำลังแทงยอดค่ะนี่ ต้นที่สิบห้า พันพวงมณี เพิ่งเอาลงปลูกค่ะนี่ บ่พออาทิตย์ซ้ำ มาลุ้นไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะว่า เพิ่นสีใหญ่สิได้กินหมากกินผลบ่ ดินหลังบ้านนี่ก็บ่ได้หลายเนาะค่ะ ปลูกสุยางปลูกหลายอย่าง ต้นทุเรียนนี่ก็ปลูกห่างกัน ประมาณหกเมตรค่ะ อยากได้หลายๆสายพันธุ์อยู่ค่ะ แต่ว่า เนื้อที่เขาบ่อำนวยเนาะเขามีดินซ้ำนี่ พวงมณีค่ะ เป็นพันธุ์พื้นบ้านเนาะเอามาปลูกไว้นี่ เพิ่นเป็นหน่วยน้อยค่ะ ถ้าเพิ่นเป็น ผู้ไรกะสิรุ่นว่าเขาสิได้เห็นหมากมันอยู่บ่ ให้เพิ่นใหญ่ๆงามๆเนาะค่ะ ข้างๆก็เป็น ต้นที่สิบหกบ่ได้ลงปลูกเด้อค่ะ พันธุ์พวงมณีเหมือนกัน ยังบ่ทันลงปลูกค่ะ หาหม่องบ่ได้ สิไปปลูกหม่องใดเนาะถ้าเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะ ว่าต้นที่สิบหกพวงมณีนี้นี่จะอยู่ตรงไหนของสวนของคุณครูอุไรเกษตรซุแนว มีหลากหลายเนาะ พี่น้องไปเบิ่งเพิ่นให้ความรู้มาทาง YouTube เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าทุเรียนก้านยาวนี่ให้เบิ่งใบหลังใบเพิ่นเนาะค่ะ ว่ามันสิออกเป็นสีเงินเงิน แม่นให้อยู่บ่น้อตอนซื้อมาก็ว่าเป็นทุเรียนก้านยาวเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าให้เปิดเบิ่งว่าตรงหลังใบเพิ่นสิออกเป็นแบบ ออกสีเงินเงิน เงินอยู่บ่พี่น้องอันนี้หั่น เบิ่งดูค่ะ ก็อยากให้เพิ่นเป็นเนาะค่ะเนาะปลูกมาหลายปีแล้วก็อยากรุ่น ว่าเพิ่นสิเป็นทุเรียนก้านยาวให้เฮาบ่ แบบนี้เนาะค่ะเนาะ ใบเพิ่นก็เป็นแบบนี้ ผู้ใดมีความรู้ก็บอกแน่เด้อค่ะ ว่าเป็นทุเรียนก้านยาวบ่เป็นของจริงบ่ มาเบิ่งเนาะค่ะหมอนทองต้นนี้หานี่ ตามที่เบิ่งใน YouTube เพิ่นบอกว่าลักษณะของหมอนทองแท้ original ดั้งเดิม เพิ่นสิใบป่องตรงกลางๆเนาะค่ะปลายใบสีแหลม มาเบิ่งดูพี่น้องอันนี้หั่น คืออยู่เด้ค่ะ นี่ ปลายใบสีแหลมแล้วก็ พ้องมองตรง กลางๆนี่ค่ะ คืออยู่บ่พี่น้องผู้ใดมีความรู้บอกแน่เด้อค่ะ มาเบิ่งของต้นใหญ่ค่ะพี่น้อง ว่ามันแม่นแบบดั้งเดิมอยู่บ่หมอนทองนี่หั่นตามความรู้เพิ่นบอกว่า ใบจะ พองตรงกลางแล้วก็ปลายใบแหลม ตรงขั้วจะเป็นสามเหลี่ยม มาเบิ่งดูค่ะเบิ่งซอยกัน แม่นอยู่บ่คะพี่น้อง ซื้อมาเพิ่นก็ว่าหมอนทองแหละเนาะ เฮาบ่มีความรู้ก็ว่าหมอนทองนำเพิ่นเพิ่นว่าแม่นอยู่หมอนทอง แต่ว่าหั้งสิบ่แม่นเป็นหมอนทองแท้เพิ่นว่าหั่นให้เบิ่งลักษณะใบก็สิรู้ผลค่ะรู้จัก สำหรับผู้ไปซื้อมือใหม่เนาะค่ะ จักแม่นบ่แม่นเนาะบาดนี้ <laughs> แต่ว่ามันก็เป็นพองๆหม่องนี้อยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่พองตรงขอบ เอาสรุปกะ แม่นบ่แม่นสิเป็นก้านยาวหรือสิเป็นหมอนทองสิแท้บ่แท้กะอย่าเนาะค่ะ ว่าแต่ให้เพิ่นเจริญเติบโต ให้เพิ่นใหญ่ ให้ได้เป็นดอกเป็นหมากเป็นผลก็พึงพอใจแล้ว สำหรับไทยเฮาเนาะ มือใหม่หัดปลูก